ก็สวัสดีเพื่อนๆชาวเกมเศรษฐีทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็กลับมาอีกแล้วนะครับสำหรับวอเตนะฮะวันนี้ก็จะพา ป้ามีเมียนไปลงลีกกันนะครับ ว่าจะไปได้กี่น้ำกันเชียวนะครับ ส่วนเซตที่จะเอาไปลงลีกนะครับ ก็คือ นี่ครับหมวกไทเทเนียมโจมตี ลูกบอลสีทองนะครับ อุปกรณ์เขียนแบบเรือวาร์ป ไม่ใช่เรืออวกาศอืมถุงมือไททันนะครับ โอเค เซตนี้แหละนะครับ ไปนี่ฮะผมไม่เคยนะครับลงลีกแม้แต่ครั้งเดียวนะครับสำหรับสัปดาห์นี้ วันนี้ก็จะเป็นตาแรกนะครับ เราจะไป ได้กี่ตากันเชียวนะฮะสำหรับ ป้ามีเมียน ก็ อยากจะรู้อยากจะดูว่าป้าเนี่ยยังมีความสามารถที่จะ ต่อสู้กับตัว top rank ตัวอื่นได้อยู่ไหมนะครับ มามาตาแรกแล้วก็เจอกับ เอ่อ อดูบิสนะครับ แล้วเราก็ซวยแล้วฮะ ได้คนแรกไอ้ ไอ้จังไรเอ้ยนะฮะ คนแรกซะด้วย ไป คนแรกไม่ใช่ปัญหาครับ คนแรกอาจจะเกมอวยเราก็ได้ เบอร์สิบสองไปครับอีกูกดเบอร์สิบสอง แม่งให้กูสองหนักละ อืมไปที่ของฉันดีกว่านะครับไปเอาโล่ด้วยเผื่อได้โล่นะครับอ่าสวย แล้วก็วางวับไว้ที่ เกาะนะครับ กดสิบเอ็ดไป ไม่สิบเอ็ดก็เก้า อ่าเอาไปเก้าแล้วกันครับเมืองคูณนะครับขอแปนออกหน่อยไม่ออกไม่เป็นไรนะครับ อ่าเขาเบิ้ลสี่ เหมือนเขาจะพยายามมาสาบเราหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ อ่าไม่ อืมกูโดนสาบแน่เอ้ยห้าว่ะ แปลกๆนะแปลกๆ เจอกูแน่ เจอกูขังกรงแน่จอดนี้ เดี๋ยวมันต้องโตต้องโตฉุบกันก่อนครับโตฉุบ อืม ค้อนไปก่อนครับ ตอนแรกอะไม่เอากันค้อนก่อนนี่ ค้อนไปเจอกูอ่าเมืองหลุมดำขอแล้วกันเมืองนั้นน่ะ ตัดเพื่อตัดหลุมดำออกนะไม่ใช่หลุมดำหมอกนะครับ อืม สิบได้ไหมสิบ แบบเบิ้ลอะสิบแบบไม่ใช่สิบสองวับสวยเกือบตายกู อ่าเอาเป็นสิบนะครับ เด้งหน่อยสวยล็อกขังเออช้อนครับนี่ มาเป็นสเต็ปที่เราคุ้นเคยแล้วก็ ไปเอาแปลงร่างก่อน อืมหรือว่าเราช้อนที่เมืองไหนแพงกว่ากันวะช้อนไปก่อน อ่ะ นะครับ อ่าเมืองนี้แพงกว่านะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดโอเค ตอนนี้เราได้เปรียบแล้วครับเราน่าจะฆ่าเขาได้เลยนะเพราะถ้าถ้าตัดการ์ดนะ แต่ถ้าไม่ตัดการ์ดเนี่ยก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ อีกเรื่องหนึ่งก็อันนี้ก็ไปไหนมั่วๆไปได้เลยครับเพราะเรามีมีโอกาสชนะแล้ว อืม ก็สบายๆอ่ะน้องๆ สี่ สี่ครับสี่ อืม โดน ตัดการ์ด ตัดการ์ดชนะเลย ตัดการ์ดชนะเลย อืม เสาแตกด้วย สวยครับ ชนะครับ นะครับว่า ตาแล้วเราก็เจออดูบีทไปเราก็ชนะไปอย่างง่ายดายนะครับ อืม ก็ยังไม่เท่าไหร่ ก็ยังไม่เท่าไหร่นะครับ ขออย่าเจอตัวเมตาเลยครับ นะ โอ้ย เจออดูบีทอีกแล้ว ขอเริ่มคนสองได้ป่ะน้อง ขวาร้ายซ้ายดี กูเลือกขวา สวย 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 เป็นอะไรในลิ้นพันหมดแล้ว โห จี้เขาก็จัดหนักจัดเต็มไหม หมวกไทเท เรือโล่ หุ่นไล่กา โอเค น่าจะไหวนะครับ ถ้าเราเปิดคนที่สองเนี่ย แล้วก็จี้ติดนะ ต้องวงเล็บด้วยว่าจี้ต้องติด ต้องอวย ถ้าไม่อวยก็มึง มึงขิดอ่ะ อืม แค่นั้นแหละ นะครับ เบิ้ล สองไป สองไปก่อน แล้วก็ย้ายไปนี่ครับ แล้วเดี๋ยวเราเบิ้ลสอง เอาลบมาติดอะไรตอนนี้ ก็ดีไหมดี ดี ถือว่าดี แต่อยากให้อยู่อีกแถวนึงติดมากกว่า เบิ้ลสองให้ได้นะ ไม่ได้ละ อย่างเงี้ย เบิ้ลสี่ วับ ซวยกู อย่างงี้กูซวย เหี้ยเอ้ย สัตว์ เก้า เออ อืม อุ้ย งั้นไปเอาอันนี้ก่อน เอา ลืมไป ว่า ไม่มีกลับเมืองได้เงินนะครับ โอ้ พลาดละ ตอนนี้น่าจะพลาดละ พลาดแล้วครับ น้องๆ ผมพลาดแล้วครับ ผมพลาดแล้วครับ เริ่มแรกมาออกค้อนก่อนชนะชัวร์ ไอ้เหี้ยละ แพ้ อีสัตว์เอ้ย อารมณ์ไหนออกกระดาษวะ แม่งกูน่าจะแพ้ละ ตานี้ มาอยู่ลายผมนี่มา เอา อย่างนี้ก็สวยดิ มาอยู่ลายนี้อ่ะ เขามามอบถึงที่ว่ะ เราก็สบายดิ อย่างนี้ หรือเปล่า ใช่แล้ว เราสบาย เบิ้ลก่อน ต้องเบิ้ล สวย แล้วก็ตกเมือง สวย อุ๊ย เราช้อนไม่ได้ เพราะเขาเป็นอันนี้ อืม สัตว์เอ้ย มันอย่างเซ็งเลยว่ะ ไม่เป็นไรครับ เบิ้ลสิบสองไปก่อน เบิ้ลสิบสองไป มาไปผ่านจุดสตาร์ทเอาเงินก่อนครับ อือฮึ สวย โอเค เราก็ อืม ไปพื้นที่ของฉันแล้วก็ไปตกเอานาฬิกาแล้วกัน เราช้อนเขาไม่ได้นะ เพราะว่า แม่งมันติดหลุม หลุม หมอบ อืม เมื่อกี้เขา อะไรวะ ออกกระดาษใช่ปะ ไอคนแบบเนี้ยมันออกซ้ำกู โอ้ย แม่งมันออกคอนี้ สวยแล้วอย่างนี้ สวยแล้วจ้า พี่สวยแล้วจ้า เบอร์สิบสองไป อืม ยังไงครับ เขา เหมือนเขาจะทอยถอยหลังไหม ถอยหลังไหม ไม่ อืม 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 เขา สร้างแลนไม่ติดนะ ถือว่าโชคดีของเรา อุ้ย เบิ้ลสามรอบ อ๋อ แม่งมันจะมาเอาเมืองกรู โถ่เอ้ย ไงดีวะ อืม อย่างนี้เราแย่ละ แย่ละ ค่อนข้างแย่ โอ้โห ไม่เบิ้ลแน่เลยกูว่าละ เสี่ยง เสี่ยง อืม อือหือ แล้วก็ เมื่อกี้มันอะไรวะ ค้อนใช่ปะ กูกันไกล ไอ้เหี้ยมึงค้อนสองรอบ มึงบ้าปะเนี่ย ไอ้เหี้ยกูโตฉุบแพ้ สองรอบ โอ้ ตาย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  แม่งเอ้ย แล้วแม่งก็ทอยดีจัด ไม่น่ารอดเลยครับตาย แม่งเอ้ย เดี๋ยวนะ มีหมวกอยู่สองรอบ หลุมใดเขาออกอีก โอ้โห เขา เขาหมิ่น หมิ่นมากนะนี่ หืม โอ้โห เขาจะ โอ้โห มาจบวิกด้วย มึงจะจบวิกเหรอ โอ้โห แม่งเอ้ย หงุดหงิดว่ะ ไอ้ด่านเป่ายิงฉุบเนี่ย แม่งกูแพ้เพราะเป่ายิงฉุบนี่แหละ อู้ นะครับ แม่งเอ้ย นะ ไปแรกแล้ว เกมแรกไปแล้ว ไป เกมที่สองกันเลยนะครับ เจอเป่ายิงฉุบไป แพ้รัวๆ แม่ง เอาอีกแล้ว กูเจออนุบีทอีกแล้ว ด่านนี้เขาอนุบีท ทุย อนุบีทคลองหรือไงเนี่ย อืม อ่า ได้เริ่มคนที่สองถือว่าแจ่ม เมื่อกี้กูเริ่มคนสองเนี่ยกูแพ้ อืม อืม เซตจัดหนักจัดเต็มครับ แต่ไม่กลัวครับ ก็มาดิครับ น้องๆ เบิ้ลสิบไปก่อน ก็น่าจะเบิ้ลสิบสองนะ สิบสอง ยังไงครับ ยังไง อืม ถือว่าของติดดีอยู่ แต่โชคดีที่หมอกยังไม่ติดนะครับ ถ้าหมอกติดเมื่อไหร่เนี่ยเราช้อนเขาไม่ได้ บันไล แต่เมื่อกี้ถ้าช้อนได้ก็คือเราก็ชนะไปแล้ว แต่ว่า อุ้ย เขามาเอาลายนี้เหรอ เสร็จพี่นะน้อง อืม สวย ไปสองกัน โดดไหม สวย ขัง สวย เมืองแพงกว่า ยี่สิบหก เอ็ม ตัดการ์ดชนะเลย ตัดการ์ดชนะเลย แค่นั้นแหละ ไม่มีอะไรมาก ตัดการ์ดชนะเลย นะ ไปพื้นที่ภายในแถวเราก็ไปสร้างที่เยอะๆก่อนแล้วกัน เบอร์สิบเอ็ดไป เบิ้ลวะ สิบเอ็ดไป สวยครับ สวยครับ อุ้ย ปล่อยฉุบแพ้กู เชี่ยละ แม่งแล้วกูกากด้วยดิ กันไกลมาแน่เลยวะ ค้อน เออ อย่างน้อยก็เสมอแล้ววะ เสมอแล้ววะ มึงโดนกูแน่ ตัดการ์ด ตัดการ์ดไป เตาแตกไหม ไม่แตก ตัดการ์ด เฮีย การ์ดไม่ตัด เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อุ๊ย อะไรเนี่ย อุ๊ย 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 เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เอากูกดเลยมั่วไปหมด เจ็ดสิบห้า อืม แล้วแต่เต่าแตกนี่ว่ะ เบิ้ลสองได้ชนะเลย เบิ้ลสอง โอ้ย แล้วไม่ว้าไม่ โอ้ โอ้ยปวดหัว ใครก็ได้ช่วยที ขอยาแก้ปวดทีครับ ได้โปรด กันไกลแม่งเลยแล้วกัน มึงค้อนมาอีกดิ อยากเจออ่ะ กูว่าแล้ว โอ้ย โอ้ หัวจะปวด ช่วยกูด้วยอืม สอง โดนดึงแล้วมั้งเนี่ย อืม ย้ายทันทีอีก เอาแล้วมึงมาลายนี้ เสร็จกูนะ เสร็จปะวะ โอ้โห โดนดูดรัวๆ รองเท้าออกอีก เฮียต้องหกให้ได้นะเว้ย หก เออ อุ้ย โอ้โห แล้วมันช้อนเขาไม่ได้ไงประเด็นอะ อืม แย่เลย เมื่อกี้มันออกอะไรวะ ค้อน กระดาษอีกทีอะ มันกันไกลใส่กูแน่เลยกูดูละ เออ มึงจะกี่ครั้งเชียว อืม อืม เดี๋ยวนะ นั่นลายนี้กัน แม่ง ยังไงเนี่ย ยังไงซิ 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 หก หกถอยหลังเหรอ สวยนะ ถ้าหกถอยหลังอย่างเงี้ย โดนผมนะ แค่นั้นเอง เฮ้ย แต่ถ้าสมมติเราว่าเรา วาร์ป วาร์ปถอยหลัง วาร์ปถอยหลังหน่อย เออ ถ้าเราตกเมืองนี่มันจะล็อกปะวะ มา ไม่ลองไม่รู้หรอกว่าเฮ้ย เอา โอ้โห เลยจะกดพื้นที่ภายในแถว กูจะอ้วก กูกดผิด โอ้ย โอ้ย กดผิด โอ้ โอ้ย เกิดอะไรขึ้นกับกูเนี่ย แม่งเอ้ย เดี๋ยวนะ กูค้อน มึง มึงออกเป็นแต่ค้อนเหรอ ฮะ เฮ้ย กดผิด หืม โดนเตะอีก โอ้ โอ้ย อื้อหือ ใส่ไม่หยุดนะ ใส่หน้าเราไม่หยุดเลยตอนเนี้ย ดีนะเรามีการ์ด ป้องกัน โอ้ย เรามาเบิ้ลสิบสองไปดิน้อง เบิ้ลสิบสองไป จนอีกกู โอ้ ตาย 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 ยังไงสิเนี่ย เบิ้ลสอง สวย ที่ โอ้โห ที่อย่างนี้แม่นนะ ที่จะชนะ บทจะชนะ ชนะ ไม่แม่น มึงนี่กวนตีนกูนะเนี่ย อืม มึงนี่แบบออกแนวกวนส้นตีนกูนะ อืม ไม่ได้ ไม่ได้ ไปเอาโล่ก่อนแล้วกัน ไม่ได้ ไม่ได้ อยากให้วาร์ปออกจังเลย ออกได้ไหม วาร์ปอะ อืม ชิบหายแล้ววาร์ปไม่ออก กูว่าแล้ว เกมดิ อ่า กูไม่น่ากดเลย ถามจริงเถอะ กูกดทำไมวะเนี่ย โอ้โห แพ้แน่ๆครับตอนนี้ เดี๋ยวมันออกค้อนอีก ไอ้ ไอ้เนี่ย มึงโดนกู มึงโดนกูกระดาษ มานี่ มาค้อนนี่ มา กูว่าแล้ว เฮ้ย กูละปวดหัวจริงๆ โดนเตะไหม ปึก เรียบร้อยครับ ไม่น่ารอดละ กูขิดแล้วตอนเนี้ย กูตายแล้ว เส้นทางที่เราเลือกเดินนั้นมันช่างยากลำบากจริงๆ นี่กูจะโดนวิกอีกแล้วเหรอ กี่บาทวะเนี่ยหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด ถือว่าโคตรแพงเลยครับน้องๆ ถือว่าแพงมากเลยครับ อืมแล้วเขาเล่นเป็นนะแล้วเขาเล่นเป็นนะเขาพยายามอยู่อยู่หลุมนะ ไอหมอนี่ มึงอยู่ที่หลุมอีกแล้วมึงหลุมมึงติดตลอดเลย อืมแล้วกูกู้สู้ไงประเด็นอะมาดิ กูสู้หมดอะ กูกดเบิ้ลสิบสองไปเลยยังไงก็ตายแล้ววาร์ปดิอืมตายตายไปเถอะไป เออมึงไปเริ่มเกมใหม่ดีกว่า โอ้ยแล้วกูปวดหัวมากเลยเนี่ย อืม เออมึงจะมาได้หนึ่งเกมจริงๆใช่ไหมป้าเมียน ฮะ ฮะ มึงจะหนึ่งเกมจริงๆใช่ไหม ไหนๆก็ไหนๆละฮะขออีกเกมหนึ่งก็ได้ ชนะสองเกมพอใจแล้ว มึงมึงเอาอดูบิสคนเดิมมาดิโถ่เอ้ยเจอเจอวินเทอร์นะครับ วินเทอร์เหรอ เหมือนจะไหวนะแต่คนแรกอะไม่ไหว จริง ถ้าคนแรกต้องต้องได้แปลงร่างนะ เขาจะสาบเราไม่ได้แล้วทีนี้เราก็ เราก็แบบว่าแข็งโป๊กอะ ยืนแข็งโป๊กเลย สิบไปก่อนแหลนไม่สร้างเบิ้ลสิบสองไหมครับ ได้สิบ โอ้ ไม่หานี่บ่เฮ้ย เออเฮ้ย เอ้ย จะทำยังไงกับคุณดี เอาเขาสิบมา ไม่โดนสาบแน่เลยวะ โดนสาบกลายเป็นตุ๊กตา หิมะ ลืมดูจี้เลยจี้เขามีอะไรบ้างวะ โอ้แต่จี้เขาไม่ไม่โหดเท่าไหร่นะเอาไม่โดนสาบด้วย อย่างนี้มีรุนอันนี้ อย่างนี้มีรุนอันนี้ มึงพอได้แล้วเล่นเยอะเกินไปแล้ว มึงยังไม่หยุดเล่นอีกเลยเนี่ยฮะ มึงจะติดทุกอย่างไม่ได้นะเว้ย skill มึงอะ ฮะ จะไปไหนต่อต้องสามแน่เลยสามมาดูด กดผิดอะสิรู้นะ รู้นะว่ากดผิดรู้นะ ไม่ใช่กดผิดเอาอีกแล้ว ไอคนเนี้ย จากนิสัยแล้วมันต้องออกกระดาษกูไปกันไกลเลยมึงค้อนอีกแล้ว โอ้ยมึงมีมึงกดแต่ค้อนกันเหรอ แม่งเอ้ยกูแพ้เข้าไปไปฉุบนี่แหละ โอ้โหแล้วกูกะจะแบบ ลงตรงนั้นด้วยไงเบิ้ลสองได้ปะเอาเมืองคืนก่อน อืมเจอกูเมืองอย่าลืมนะกดภายในแถวในแต่อืม เมืองกูมานี่ เออกูได้เมืองคืนแล้วเว้ย เบิ้ลสองอีกทีได้ปะ สวย แล้วก็ไปเมืองฉัน อืม เจอกูช้อน สวย มึงตายแน่ มึงโดนกู หืม ขอหน่อยทีวะ ขอหน่อยทีวะ ไม่ไหวแล้ว อืม เมืองนู้นน่าจะแพงกว่านะ ไม่เอาละ แคนเซิลไป เมืองนู้นน่าจะแพงกว่าไหมวะ เอาเอาเอาแล้วกูกระโดดมาทำไมเนี่ย เอาก็ดีแล้วนี่หว่า เพิ่มเมือง โอ้ หกร้อยกว่า เอ็ม น่าจะตายนะ ตัดการ์ดตายเลย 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 ตัดเถอะ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ น่ะ เชี่ยกูขอร้องไห้ไว้สัส ต่ออีชูก็แพ้ ตัดก็ไม่เกิด จะได้ ตายไป ล้ม เออ โอ้โห นะครับ วินเทอร์เราก็ชนะไปด้วยในความไม่ยากลำบากเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าจี้เขาไม่ค่อยจัดหนักจัดเต็ม นี่อาจจะเป็นโอกาสที่ดีของเราที่จะ ไปถึง ห้า win นะครับ ขอให้เอา ห้า win พอ ไม่ขอเยอะ ห้า win เนี้ย ถือว่า คุณประสบความสำเร็จละ เอ้ย มา ได้อยู่นะ เจอเรนหรือดาร์กเรนวะ จำไม่ได้นะตัวนะ ชื่ออะไรไม่รู้ น่าจะไหวอยู่ ไม่ ไม่ ไม่ใช่ตัว meta เรา เราตบหมดอะ ตัวไหนไม่ใช่ตัว meta กูตบ ตบเรียบอะ เก่งกับคน เก่งกับตัวไม่ใช่ meta ป้าเมียนนะ แต่ก็พอเล่นได้นะ เอาไปพูดเป็นเล่นไปนะครับ ป้ามิเมียนเนี่ย แค่ แค่ผมเป่ายิงฉุบแพ้แล้วก็ดู ดูมันทอยดินะ ดูมึงเห็นไหมนะ มึงอะไรวะ มึงเบิ้ลให้กูหน่อย แล้วก็วางที่เดิมเลยจ้า มาดูจี้สิ พอได้อยู่ พอได้ พอได้ พอได้นี่คือแบบ ไม่ ไม่ ไม่แบบว่า โดนเกมอวยแล้วกูแพ้นะ ไม่ใช่ว่ากูเป่ายิงฉุบแพ้รัวๆนะเว้ยเฮ้ย เจ็ด เอาเป่ายิงฉุบ ไอคนพวกเนี้ย จากแต่ละตามามึงออกค้อนกันทุกคน กูกระดาษ ไอ้เหี้ยแล้วรอบนี้มึงกระดาษ เฮ้ย มันจะมีสักวันไหมวะที่กูเป่ายิงฉุบชนะเขาเนี่ย เบอร์สิบสองไป บอกเบิร์นสิบสองไม่ใช่สิบ โอ้ย มึงเป็นปะเนี่ย ฮะ เป็นไหม มึงรู้จักไหมเนี่ย สิบสองอ่ะ ไปลงละครนะ โดด ไม่โดด เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเมื่อกี้มันกระดาษใช่ปะ แล้วเดี๋ยวมันค้อนแล้วเดี๋ยวมันค้อนในคนแบบเนี้ยมึงกระดาษอีกแล้วกูเจอคนประเภทแบบออกซ้ำๆอีกแล้ว แม่งเอ้ย เดี๋ยวพอเดี๋ยวพอกูจะออกเดี๋ยวเดี๋ยวพอผมเปลี่ยนไปกันไกลนะมันออกค้อนเดี๋ยวเดี๋ยวดูกูรู้รู้ไต่พวกมึงละสัตว์กูรู้ไต่พวกมึงละ แต่หลังจากนี้มึงตายก่อน เรียบร้อยน้องปึง <gasps> ไม่ติดโอ้ยกูจะเป็นลมไม่สัตว์ ช่วยกูด้วยใครก็ได้ช่วยกูด้วย อีกทีดิถ้าไม่ติดนี่แบบ โกรธมากเลยนะ ติดเถอะพ่อ โอ้ยเหี้ย มันเกิดอะไรขึ้นกับกูวะ เหี้ยมันโอ้โห สองรอบไม่ติด โอ้จะเป็นลมจะเป็นลม นี่รอบที่สาม รอบที่สามต้องมาเจ็ดเจ็ดเจ็ดน้อยเจ็ด สวย ดูนะรอบสามอะ ถ้าไม่ติดมันก็เกินไปเกมอะนะมันติดอยู่แล้ว เออ อุ้ย นอ ปึ๊บอุ้ยนี่แปดสิบเลยเหรอคูณแปดสิบเอาดิเมืองแพงอะ โอ้นั่นก็แปดสิบแต่นี่ก็แพงกว่าโตนเต๋าแตกขายเมืองเรียบร้อยครับไม่เหลือฮะสำหรับ ดาร์กเรนนะครับก็ไปก่อนไปแล้วนะฮะสำหรับ ป้าเมียนก็ตบไปได้แบบสบายๆนะครับ มา อุ้ยสามวินแล้วพูดเป็นเล่นไหมไปแพ้สองวินแบบปังฉุบอ่ะอืมจริงๆก็ไหวแหละแต่แพ้ปังฉุบ แต่ด่านนี้เหมือนป้าเมียนก็จะช้อนไอ้ ไอ้อดูบิสไม่ได้นะเพราะอยู่ในหลุมเอาแล้วครับทีนี้เลยฮะก็มาเจอกับ คุณหนูคีมูลนะครับมาเป็น สาวเปรี้ยวไม่เปรี้ยวดิ เขาเรียกว่าอะไรนะ เออช่างแม่งเหอะนะครับแต่ว่าเป็นบอสใหญ่แล้วกันสำหรับณเวลานี้ ทุกคนต้องเจอเจอเจ๊แก ตลอดเวลาตอนนี้ผมเริ่มจะเหม็นหน้ามันละมันจะเก่งเหลือเกิน อืม แต่ดูเหมือนว่านะดูเหมือนนะน่าจะไหวนะถ้าสมมติเราได้แปลงร่างเนี่ย เพราะว่าแปลงร่างเรากันทั้งไอ เอฟเฟกต์พิเศษแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเผื่อใครไม่รู้ มึงอันนี้คือกูรู้ละมึงมึงนะ มึงจะวิกกูนะมึงเจตนาชัดเจนนะ อันนี้คือมึงจะวิกกูแล้วนะมึงเจตนามึงเกินไปอ่ะ มึงเล่นคีมูนมึงจะวิกโอ้ย แล้วมึงได้วิกกูด้วย มึงวันเทิร์นโอ้ ปวดหัววะ โอ้ แม่งเอ้ย นะครับสำหรับ <laughs> ป้ามีเมียนก็มาได้แค่สามวินนะฮะเจอ เจอคีมูนสายวิกนะครับผมก็แม่งเอ้ยปวดตับเหมือนกันเจอแบบนี้วิกนะครับ ก็สำหรับใครที่เป็น เอฟ ซี ป้ามีเมียนนะครับก็รับชมได้และจริงๆสู้ได้นะครับแต่แค่ว่า วันนี้เกมไม่ค่อยอวยแล้วก็ผมก็เล่นพลาดเองนะฮะต่อยิงฉุบพลาดด้วยอะไรด้วยนะครับ ใครที่ชอบมีเมียนไปลงดิ่งนะก็สบายใจได้นะครับสู้ได้ครับสู้ได้ นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณที่ชมกันรับรับชมจนจบนะครับก็ใครที่ ชื่นชอบก็กด subscribe ด้วยนะครับกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วนะครับบ๊ายบายขอบคุณมากครับ